ดียวเดินทางมาจนถึงจะสิ้นเดือนแล้วนะคะทุกคนในทุกๆเช้าของวันจันทร์พวกเรามีกิจกรรม
ใน
Morning Talk กันนะคะ โดยในแต่ละสัปดาห์นะคะจะมีหัวหน้างานของแต่ละแผนกนะคะ ได้วนเวียนกันมาเพื่อที่จะนำเรื่องมา Morning Talk กับเพื่อนๆที่ทำงานนะคะ ประสบการณ์ทำงานมาหลายที่นะคะส่วนใหญ่จะเจอกิจกรรม
ส่วน
Morning Talk ตอนเช้าแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการพูดคุยอัปเดตงานแผนงานที่มีอยู่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ รวมไปถึงการแจ้งข่าวสารต่างๆด้วยนะคะ เป็นเหมือนกิจกรรมสนับสนุนให้กับพนักงานทุกคนในการแสดงออกได้พัฒนาบุคลิกภาพตัวเองในการนำเสนอต่อหน้าผู้คนเยอะๆนะคะ
และ
บอกได้เลยนะคะว่ากิจกรรมนี้สนับสนุนคนที่มีความกล้าแสดงออกอยู่แล้ว
ยิ่ง
ยิ่งเหมือนได้พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งค่ะในกิจกรรมช่วงเช้าของที่นี่นะคะเขาก็จะมีการพูดคุยพบปะกันเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
จากนั้นก็จะมีกิจกรรมเล่นเกมกันเพื่อให้พนักงานผ่อนคลายและ relax ก่อนเข้างานนะคะสุดท้ายเป็นการย้ำเตือนเพื่อความปลอดภัยในการ
และ
safety นะคะ สังเกตว่าเมื่อกี้พี่ๆพนักงานยกมือข้างขวา และตะโกนคำว่า safety first ค่ะ